สวัสดีค่ะ อร่อยดี สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยดี Happy Box อร่อยดี Happy Box
อีพ่ออีแม่
โอ้ อีหล่ามาแล้วบ่
ข้อยกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วครับแม่
ฮะ กลับมาแล้วเหรอลูก ปิ๊กบ้านมาแล้วเจ้า
โอ้ย กึ๊ดเริงหาขนาด
หวัดดีครับ
ไอ้ยะ
อ้าว พี่บ่าว
บายดีไหม
บายดีครับ
กล่องอะไรกัน
อ๋อ อร่อยดี Happy Box ครับแม่
บ่ว่าภาคใด ไผเฮ็ดก็แซ่บ
ลองเปิดผ่อลอลูก
ได้เลยเจ้า
โอ้ หมี่กะทิอีสาน
แกงเขียวหวาน
ขนมจีนน้ำยาปักษ์ใต้ ข้าวซอยไก่
บ่ว่าภาคใด ไผเฮ็ดก็แซ่บ
ไหนผมดูซิ อ๋อ นี่เป็นสูตรอาหารแม่ จากเชฟชุมพลเลยนะ
หือ เชฟชุมพลเลยเหรอ
สูตรเด็ดจากเชฟชุมพลเลยบ่
แล้วเฮาสิเฮ็ดได้แซ่บคือเชฟบ่อีแม่
จั่งซี้ต้องลองเบิ่ง
แม่นแล้ว
ขอกะทิหน่อยลูก
ได้ครับ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะใดลูก
ป้อใส่กะทิเลย ป้อกะทิป้อ
แซ่บบ่
ร่อยแรง
ลำขนาดลูก
แซ่บอีหลี
อร่อยดี
ไม่ว่าจะเมนูภาคไหน ใครทำก็อร่อย ร่วมลุ้นรับกล่องอร่อยดี Happy Box พร้อมเวิร์กช็อปทำอาหารได้ที่ Facebook Fanpage กะทิอร่อยดี